เหตุผลที่เขมรหรือประเทศกัมพูชาอยากได้ภูมะเขือ ซึ่งคนไทยเรียกแบบนี้ หรือชื่อทางการว่าภูมาคุยหรือ Phnom Makak ในภาษาเขมรมีได้หลายปัจจัยทั้งด้านประวัติศาสตร์ภูมิศาสตร์และความมั่นคงดังนี้ 1. ด้านภูมิศาสตร์และยุทธศาสตร์ ภูมะเขือเป็นภูเขาลูกหนึ่งที่ตั้งอยู่บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาในเขตอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษติดกับเขตจังหวัดพระวิหารของกัมพูชา ทำเลของภูมะเขืออยู่ใกล้ปราสาทพระวิหารมากและสามารถมองเห็นพื้นที่รอบๆได้ชัดเจนจึงมีความสำคัญในทางยุทธศาสตร์ งองู 2. ด้านประวัติศาสตร์ กัมพูชามีมุมมองว่าดินแดนแถบนั้นรวมถึงพื้นที่บางส่วนบนภูมะเขือ เคยเป็นของกัมพูชาในอดีต โดยเฉพาะช่วงที่ปราสาทพระวิหารยังเป็นศูนย์กลางอารยธรรมเขมร พื้นที่โดยรอบถือเป็นเขตวัดหรือเขตอุทยานศักดิ์สิทธิ์ เมื่อปี 2505 ศาลโลกตัดสินให้ตัวปราสาทพระวิหารเป็นของกัมพูชา แต่ไม่ได้พูดชัดเจนถึงภูมะเขือ ดังนั้นในมุมกัมพูชาภูมะเขือควรตกเป็นของตนด้วยในฐานะพื้นที่รองรับและสนับสนุนปราสาทพระวิหาร 3. ด้านการเมืองและสิทธิประโยชน์ การครอบครองพื้นที่นี้จะทำให้กัมพูชาสามารถขยายเขตอุทยานปราสาทพระวิหาร เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวและสร้างรายได้ มีประเด็นเรื่องแหล่งทรัพยากรด้วย เช่นแร่หินปูนและพื้นที่ป่าไม้ การอ้างสิทธิ์ต่อภูมะเขือจึงเป็นการสร้างความชอบธรรมในการปกป้องสมบัติทางวัฒนธรรม และขยายอำนาจทางเศรษฐกิจ 4. ความขัดแย้งกับไทย ไทยมองว่าภูมะเขืออยู่ในเขตของไทยตามแผนที่ที่ชัดเจน เช่นแผนที่ US Army 1:50,000 ขณะที่กัมพูชาอ้างแผนที่ 1:200,000 ฝรั่งเศสวาดไว้ที่มีข้อถกเถียงว่าไทยเคยรับรองหรือไม่ ทั้งสองฝ่ายเคยมีการปะทะกันทางทหารในปี 2551 ถึง 2554 และภูมะเขือเป็นจุดหนึ่งที่ทั้งสองฝ่ายต่างวางกำลังเฝ้าระวัง สรุป เขมรอยากได้ภูมะเขือ เพราะพื้นที่นี้เป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญทางทหาร มีความเกี่ยวโยงกับประวัติศาสตร์ปราสาทพระวิหาร และอาจต่อยอดเป็นพื้นที่ท่องเที่ยว ทรัพยากรได้ในอนาคตนอกจากนี้ยังมีข้อพิพาทเชิงอำนาจอธิปไตยที่ยังไม่เคลียร์ชัดระหว่างไทยกัมพูชา